โนโลยี IT นะครับ ในการพัฒนานะครับ สมัยก่อนเวลาที่เราจะพัฒนาเครื่องจักรกลอะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนะครับ ในเมืองไทยเรามีข้อจำกัดมาก นะครับ เช่น อยากจะได้เบาะทั้งตัวหนึ่งอยากจะได้เฟืองทั้งอันหนึ่งโอ้โหหากันแทบตายนะครับไม่สามารถหาได้ เราถึงแปลกใจว่าทำไมประเทศต่างๆ ในโลกที่มันพัฒนากันแล้วเนี่ยเขา ถึงพัฒนาเครื่องมือได้ไวเพราะว่าอะไรครับ อุตสาหกรรมต้นน้ำไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งโซ่ เทปน้ำหยดหรือต่างๆเขามีครบ แต่เราไม่มี เราจะทำเราต้องไปโหกัดเฟืองทีละตัวอะไรต่างๆความยุ่งยากขึ้นนะครับ เหตุก่อนที่จะมาเป็นเครื่องนี้ผมอยากจะเรียนว่า มันเกิดจากความต้องการของเรา เราที่หมายถึง AMM นะครับ เราอยากจะปลูกพันธุ์อ้อยสายพันธุ์ใหม่ เป็นเรียกว่าโคนอ้อยเป็นหมื่นๆต้นแสนๆต้นต่อวันนะครับแล้วใช้คอมพิวเตอร์ tracking ใช้ Android ในการ track เราก็เลยคิดว่าเราต้องมีเครื่องมือในการปลูก มันต้องเป็นปลูกแห้งนะครับ มันต้องใส่น้ำก่อน ต้องใส่ปุ๋ย วางเทปน้ำหยดเราอยากโอ้โหเรามากเรื่องเราอยากจะทำครบทุกอย่าง เราก็มาคุยกับทีมออกแบบเรา ยากมากเลยครับเขาบอกโอ้โหเรามันจะคีบยังไงมันจะลงมายังไงยาก สิ่งหนึ่งที่พวกเราทำกันตอนนี้คือเราคิดว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนเยอะนะครับ เราก็มีเพื่อนอยู่อังกฤษอยู่อเมริกาอยู่ที่ไหนที่เราก็อินเทอร์เน็ตไปถามมันว่าไอ้ concept ขนาดนี้มีประมาณใครทำได้ มีเพื่อนผมคนหนึ่งอยู่ที่ Iowa State นะครับเขาบอกกับผมว่าเขาเป็นโรงงาน รับจ้างทำต้นแบบทำอะไรก็ได้ส่งมาเลย ทำได้หมด เราใช้ SolidWorks นะครับ เดี๋ยวนี้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สามารถออกแบบแล้วสามารถ simulate ก็หมายความว่าจำลองการทำงานได้นะครับ เราก็ใช้คอมพิวเตอร์ออกแบบออกแบบเสร็จเรียบร้อยเราส่งแบบไปให้เขา เขาบอกเขาทำได้สบาย เดือนหนึ่งเสร็จเรียบร้อยอุปกรณ์ครบนะครับ เราก็เลยบอกว่าตอนนี้ design in กำแพงแสนครับ made by Iowa ครับ ท่านเคยเห็น iPhone ไหมครับ design by อเมริกา made by China นะครับ อันนี้เป็น ต้นแบบนะครับเราต่อไปเราจะมีเครื่องแบบต้นแบบหลาย ๆ อันสำหรับเครื่องจักรที่ complicate ก็คือสลับซับซ้อนสำหรับอย่างนี้นะครับ มากขึ้นเรื่อย ๆ ครับ คือดีไซน์ตามความต้องการ ผมเอามาปลูก ข้าวเอาอ้อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะปลูกไปแล้ว ปลูกข้าวของประเทศไทย ตอนนี้จะเอามาปลูกข้าวครับ เขาบอกเฮ้ยปลูกข้าวนาดำมันต้องดำดำเปียก ไม่ต้องครับ ตอนนี้เราดำแห้งครับ ดำแห้งได้เลยนะครับดำแห้งได้เลยไงครับ เพราะเรามีถังน้ำนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ถังน้ำตัวนี้นะครับ จะปล่อยน้ำไหลมาตามท่อตรงนี้นะครับ ไหลลงมา ท่อเข้ามาจะมาไหลลงมาตรงกลางตรงนี้เลยครับ ตรงกลางเลยเข้าไปตรงกลางเลย ครับ ทำให้ดินเปียกเพราะดินเปียกกล้า นะครับ ผมก็คนนั่งต้องนั่งสองคนนะครับผมก็ทำงานไวมากนะครับ พอรถผมนั่งหันหลังให้รถแทรกเตอร์ครับรถแทรกเตอร์วิ่งมาทางนี้นะครับ จานสองจานด้านล่าง เปิดพูนโคลนขึ้นมาก่อนครับ พูนดินขึ้นมาก่อน พูนดินขึ้นมาไว้อย่างนี้ครับ จากนั้นผมก็หยิบอ้อยหยิบข้าวนะครับ ต้นกล้าข้าวเสียบลงไป ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะหมุนออโต้ปักลงไปในเลน นะครับ ทำการปล่อยน้ำทับครับ ล้อสีแดงสองอันนี้ กบครับเท่านั้นไม่พอ มีล้ออีกชุดหนึ่งวางท่อน้ำหยดไว้ข้างใต้นะครับนั่นก็หมายความว่าเราสามารถ ปลูกต้นกล้าพืชใดๆก็ได้ที่มีลักษณะคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นกล้าอ้อย กล้าโคนอ้อยต้นข้าวหรือต่างๆปลูกแห้งครับ ไม่ต้องดำเปียก วางท่อน้ำหยดแล้วให้น้ำน้อยปลูกได้เร็วนะครับไม่แน่นะครับมิติการปลูกข้าวในอีสานบ้านเรา ปลูกข้าวนาดำรอฝนได้เลยนะครับหรือว่าใช้น้ำหยด อาจจะพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งด้วยเครื่องจักร